มาค่ะทุกคนวันนี้อาจจะครึ้มๆนิดนึงนะคะ คิดว่าฝนอาจจะตกนะคะ มาแนะนำ ต้นไม้น่าปลูกเพื่อต้อนรับหน้าฝนของเรานะคะ เหมาะกับการปลูกเพื่อรอฝนเลยนะคะ อันดับแรกต้นแรกก็คือนี่เลยค่ะต้นกล้วยนะคะ เพื่อนๆมีพื้นที่ตรงไหนข้างบ้านนะคะ ขุดหลุมปลูกลงไปเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวพอหน้าฝนลงมาเขาเจริญเติบโตดีแน่นอนค่ะ ได้ทานผลไวด้วยนะคะอันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ เขาบอกว่าเป็นพันธุ์เดียวกับที่ขายในเซเว่นเลยนะเพื่อนๆ เราก็เลยจัดไปนี่นะคะ ปลูกไปสองต้นเหลืออีกสองต้นเดี๋ยวขอหาที่ก่อนนะคะอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ต้นมะละกอค่ะ มะละกอนี่เอาจริงๆนะ โตไวเหมือนกันนะ ถ้าเขาได้น้ำเยอะๆ เดี๋ยวรอหน้าฝนกันเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นมะละกอนี้เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ลูกก็จะหวานนะคะ แล้วก็พันธุ์เป็นพันธุ์ที่นิยมฮิตกินกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูสิคะว่าเป็นต้นอะไรดี นี่เลยค่ะ ฝั่งอันนี้ก็จะอยู่หน้าบ้านของเราเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นน้อยหน่านั่นเองนะคะ นี่อยากจะให้ดูออกลูกแล้วด้วยนะคะ ทุกคนซูมไหมเอ่ย นี่ออกลูกแล้วนะคะสำหรับน้อยหน่านะคะ เดี๋ยวเขาโตอีกหน่อยเราก็ต้องมาห่อไว้นะคะเพราะช่วงนี้แมลงเยอะนะคะ ปลูกลงดินไว้เลยนะคะ เดี๋ยวก็เติบโตไวรอฝนค่ะ อีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆปลูกนะคะ ก็คือต้นนี้ค่ะ ทับทิมทองนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะปลูกรอฝนเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะได้ เด็ดไปเลยค่ะ เด็ดยอดไปเลยรอ ฝนลงนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะแล้วก็ลูกก็จะดกเลยนะคะ ต้นไม้ ต้นผลไม้สี่ชนิดนี้ที่เราแนะนำไปนะคะ ปลูกหนึ่งปีก็จะออกผลให้เราได้ทานแล้วนะคะ ปลูกปีนี้ไว้ปีหน้าเราก็มีผลไม้กินไม่ต้องไปซื้อแล้วค่ะทุกคน ลองดูกันนะคะ น่าปลูกมากใครมีพื้นที่นี่จริงๆหน้าบ้านของเราเป็นปูนนะคะ แต่เราก็เว้นที่ไว้ให้สำหรับต้นไม้นะคะ เขาก็จะได้เจริญเติบโตมาให้ผลเรากิน แล้วก็เป็นร่มเงาให้เราด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปปลูกกันดูเลยค่ะ